ว้าวว้าว ถ้าพูดถึงวัดที่สวย สงบ และมีพลังงานบางอย่างที่ทำให้ใจเย็นอย่างน่าอัศจรรย์ พี่ๆเคยได้ยินชื่อ วัดเขาบรรจบจังหวัดจันทบุรีกันไหมคะ วันนี้หนูจะพาไปสัมผัสอีกหนึ่งสถานที่พิเศษ ที่ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางขุนเขา และธรรมชาติอันเงียบสงบ ที่ที่ไม่ได้มีแค่ความสวยงามของสถาปัตยกรรม แต่ยังเป็นศูนย์รวมของจิตใจ และการปฏิบัติธรรมสำหรับผู้แสวงหาความสงบภายใน วัดเขาบรรจบ ตั้งอยู่ในอำเภอมะขาม จังหวัดจันทบุรี เป็นวัดสาขาที่หนึ่งของวัดเขาสุกิม ซึ่งเป็นวัดสายปฏิบัติธรรม อันเลื่องชื่อในภาคตะวันออก โดยได้รับการสืบทอดแนวทางธรรมะ และการปฏิบัติอย่างเคร่งครัดตามแนวพระกรรมฐานสายหลวงปู่ชา วัดนี้โอบล้อมด้วยธรรมชาติ ป่าไม้และภูเขาทำให้มีบรรยากาศเงียบสงบ เย็นสบาย เหมาะแก่การเจริญสติเป็นอย่างยิ่ง หนึ่งในกิจกรรมยอดฮิตของผู้มาเยือน คือการเดินจงกรม และนั่งสมาธิกลางธรรมชาติ เพราะความเงียบสงบแบบที่ไม่ได้หาเจอได้ง่ายในยุคนี้ และแน่นอนว่าจุดเด่นอีกแห่งที่พลาดไม่ได้เลยคือ โบสถ์ของวัดเขาบรรจบ ที่นี่มีสถาปัตยกรรมที่เรียบง่าย แต่แฝงด้วยความสงบลึกซึ้ง ภายในโบสถ์ประดิษฐานพระประธานองค์ใหญ่ มีบรรยากาศเย็นสบาย และสงบอย่างแท้จริง ผนังรอบโบสถ์ประดับด้วยงานแกะสลักไม้ และภาพจิตรกรรมที่ถ่ายทอดเรื่องราวธรรมะได้อย่างละเมียดละไม เหมือนพาใจเราค่อยๆ สงบลงทีละนิด ทีละนิด นอกจากนี้บริเวณรอบวัดยังมีมุมถ่ายรูปธรรมชาติอีกเพียบ โดยเฉพาะสะพานข้ามธารน้ำข้างวัด ที่กลายเป็นจุดชมวิวสุดชิล ลมเย็นๆพัดผ่าน เสียงน้ำไหลเบาๆ ประกอบกับทัศนียภาพของต้นไม้ ภูเขา และเสียงธรรมชาติ ช่วยเยียวยาใจได้ดีสุดๆ และแน่นอน ต้นไม้ยักษ์ที่มีโพรงขนาดใหญ่จนสามารถเดินลอดผ่านได้ หลายคนเรียกตรงนี้ว่า อุโมงค์ต้นไม้ เป็นอีกมุมที่ให้พลังงานธรรมชาติ แฝงความศักดิ์สิทธิ์ เหมาะสำหรับการถ่ายรูป หรือแม้แต่หยุดพักใจเบาๆ ใต้ร่มเงาไม้ใหญ่ และอีกหนึ่งไฮไลท์ที่พลาดไม่ได้เลยก็คือ ประตูสวรรค์ จุดเช็คอินยอดนิยม ที่ทั้งสวยทั้งศักดิ์สิทธิ์ เป็นทางเดินขึ้นไปยังลานธรรมบนยอดเขา โดยมีซุ้มประตูหินขนาดใหญ่ คล้ายประตูสวรรค์รออยู่ตรงกลางเส้นทาง เชื่อกันว่าการเดินผ่านประตูสวรรค์นี้เป็นเสมือนการเปิดใจ ให้พลังธรรมชำระจิตใจให้บริสุทธิ์ หากพี่มีโอกาสได้ไปช่วงเช้า ลองขึ้นกระชมวิวที่ลานธรรมบนเขานะคะ จะได้เห็นวิวพาโนรามาอันน่าทึ่งของทิวเขาจันทบุรี พร้อมสายหมอก และแสงอาทิตย์อ่อนๆ ที่ทำให้ใจเรานุ่มลงอย่างประหลาด เดินทางไม่ยากเลยค่ะ จากตัวเมืองจันทบุรี ขับรถประมาณ 40-50 นาที เส้นทางสะดวก แต่ช่วงโค้งสุดท้ายก่อนขึ้นวัด ทางจะแอบชันเล็กน้อย ขับด้วยความระมัดระวังนะคะ และก่อนกลับก็อย่าลืมแวะกราบพระในโบสถ์ ขอพรดีๆ แล้วไปลอดประตูสวรรค์ เพื่อรับพลังธรรมชาติ และกำลังใจดีๆ กลับบ้านนะคะ วัดเขาบรรจบ ไม่ใช่แค่สถานที่สงบ แต่คือพื้นที่ที่หัวใจเราได้กลับมาบรรจบกับตัวเองอย่างแท้จริง
พวงปะ
ฮะ
พวงมันอะ
อืม
ใหญ่
ยุงเยอะมาก
เหมือนจะถ่ายรูป เปล่าหรอกนั่งพัก